ออลออฟอัสอ้วนทุกคน กินเก่งจน ฟูมากมาย เบิ้ลนั่นนี่ จนตาลาย หน้าถีบหลาย เพราะอ้วนกลม เอนได้หน้าไม่ลืมหลัง เป็นเอดส์ยังก็ไม่รู้ โดนด่าอีควายเต็มหู เอาไอซ์ถูดูก็ไม่หาย ขาวเพชรอยากทำรีพอร์ต เอารถมาจอดตรงป้ายไซน์ นั่งซิดมิดชิดอับอาย คนมากมายโพสต์ประจาน อยากพรูฟพิสูจน์ตัวเอง แต่ใจนักเลงคอนฟิวส์สับสน คาดหวังเอ็กซ์เปคให้คน รีเซปตนพรีเฟอร์ น้องแอนอยากเอนติด เป็นอีโคโนมิสต์นักเศรษฐศาสตร์ เป็นด็อกเตอร์ก็เข้าทาง หรือแอคเทรสนางละคร นั่งชีปไปแอดมิชชั่น เมมโมรีทุกวันจำไม่ไหว ข้อสอบดิฟฟิคัลตี้ได้ใจ เม้นยังไงก็ไม่ทัน